ไหนกูไหนกูหาก่อน
ไหนวะเว็บแคม อ้าวลืมกดเปิดเว็บแคมไอ้เหี้ยแป๊บนึง อ๋อยะนี่มองตัวเองตรงนี้ ไป อ๋อยะนี่ มองตัวเองตรงนี้ ไป สตรีมเมอร์นี่ก็
อะไรอะพาทำอะไร
หาเป็นสตรีมเมอร์แล้วขโมยช่อง J1TV ไปแล้ว
อันนี้คือหา stream อยู่เหรอ
จะจ้องอย่างนั้นไหม
มองคุยอะไรไอ้สัตว์
เออ นี่คุยกับคนดูเลยคุยกับตัวเอง
คุยกับตัวเองเพราะกูคือคนดู
ดี ไหนนี่กู ไปเพิ่มจำนวนคนดู
เหี้ยแหละกูเขียนคำว่า J1T แล้วมันมาขึ้นช่องเชอริฟวะ
นี่ นี่
ของค้างมาแล้ว
ฮะ
ของค้างมาแล้ว
รอเลย มันยังจับภาพอยู่อะ ไอ้มึงปรับมึงดูในทีวีได้เลยเหรอ
คือตลกคือมึงจะทำอะไรกับกู
นี่แม่นี่เพิ่มจำนวนคนดู
อะไร
นี่เพิ่มจำนวนคนดู
ค้างอ่ะ
อะไร เอา หาไปดูมึงจากตรงนี้เลย จะดูไว้
คุณตลกไว้
ไอ้ เนี่ยคนดูมีอยู่ นั่นมึงอมไม่อ่ะไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยกล้องหลบด้วย
อ๋อเหี้ยค้างเลยสัตว์ อ๋อ
ไม่เป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้ อ้าว พังไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรนะ
คอมพังไปแล้ว
ทำอะไร
คอมพังไปแล้ว
นั่นคอมกูพังอ่ะ
คอมพัง
มันทำคอมกูพังอ่ะผ่า มันกดไอ้เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
โอ้ ไฮโอเมนไฮ
เอาพวกมึงยังไม่อาบน้ำกันเลย แต่ก็แปรงฟันด้านหน้าไปให้ของอาบน้ำมัน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย shut up
ฮะ
เลน่า shut up
อาบแล้วแหละ ฮะ ตอนเล่น RV กันอยู่มั้ง ตอนนี้เขาเจอเพลง Linkin Park กันน่ะ แล้วผมก็นั่งดูเพลง
เฮ้ย
แกเป็นพูดอะไร ไงนะปื้ม
ว้าว
เว็บแคมกูไอ้เหี้ย
กูตลกว่ะไอ้เหี้ย กูเล่นเองเนี่ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยจะตายเอาเฮ้ย แรงปะเนี่ย
แรงดิ
โอ้ แอคผม พอไปได้ทัน
มองคุยเลยสัตว์
มองคุยเลย
ไม่มึงโคตรเท่เลยเดี๋ยวกูซื้อมาใช้บ้าง
โอ้โห ขวา พยายามอ่ะ เสียงชอบเลย
สวัสดีมิ้น ดี โอ้เข้า เหนื่อยละ เออเออได้หมดเลยตอนเนี้ยตอนนี้ขอแค่รู้ว่าเราอ่ะจะไปดู4 โมง 20 วันที่ 10 ให้เราเป็นคนจ่าย
Nice nice.
คือแค่หมูว่าจะซื้อเองหรือว่าเขาเป็นคน
อ๋อเหี้ยค้างมาแล้วไอ้สัตว์
อ้าวแล้วใครขึ้นไป อ้าวไอ้สัตว์ไม่มีใครขึ้นดิ
เดี๋ยวกูไป
โอ้ไอ้ผาไอ้ผา
Spike down B.
หมูมันลงมาเลยเขาแบบ
Last player standing.
โอ้โห
เฮ้ยมึงจะถามผมปะ คือกูอ่ะจะไป
30 seconds left.
แล้วกูกลับพรุ่งเนี้ยก็เลยคิดว่ากูต้องไปสระผมบ้าน
จะสระต้องใช้แชมพูสีชมพู
ชมพูสีชมพู
อันนั้นแชมพูแม่ที่กูขโมยมาใช้
อะไรอ่ะ
แชมพูสระผม
ของมึงใช่ปะ
เออ กูใช้เหมือนกันแหละเหี้ยแต่มึงเป็นเหี้ยจ้องตายกัน
ใส่ชาร์จคืออะไร
อ่า
เย้
อ๋อแม่โทรมา
อะไร ดูสัตว์ทำเป็นมีน โดนลิขสิทธิ์
หุย nice.
จะไม่ซื้อไหนดีวะหรือไม่ยอมดี หรือจะไม่ยอมดี
ยอม
ยอมอะไรอ่ะ
พูดอะไรไม่รู้แต่กูยอม
เฮ้ยมีใครแบบ
เชื่อกูกูยอมสีผมเป็น
จอไม่ใช่จอมึงถอดไอเดีย
อ๋อ
Last player standing.
เปลี่ยนผู้เล่นชั่วคราว
ตอนนี้ไม่มีกุญแจรถ
ไอ้เหี้ย
กด B เพื่อซื้อใช่ไหมเอาถูก
เอาปะล่ะพามึงซ้อนท้าย
อ่ะแต่ละ50พอ
ได้
ได้นะกูจะไปซื้อยาดองนะ
ได้
อยากได้สติ๊กเกอร์งั้นกู
โอเคทุกคนเราจะเปิดเพลงให้กำลังใจ
น้ำก่อน
ได้ยินไหม
Hey, wanna listen to some tunes?
ข้างโน้นอะแถวนี้
Hey, wanna listen to some tunes?
ลิขสิทธิ์ได้แดกแน่กูพูดเลย
เอ๊ะ
ปิดแล้วไอ้เหี้ย
B.
ลิขสิทธิ์คือเกิน ไอ้เหี้ยผายสัตว์
Player standing.
เอาตายเนี่ย หน้ากูเลยปะเนี่ย โหเหลือเหี้ย
เอามึงจะปล่อยไว้เลยนะไปเล่นดิ
ไอ้ถามอะไรกลับแล้ว
เดี๋ยวแม่งมา
เอามึงจะปล่อยทิ้ง FK เลยเหรอ ไอ้ผาไปรับผิดชอบดิ
มึงมาเล่น
สตรีมเมอร์ต่อ
มึงมาเล่นดิโจ
จะเป็นสตรีมเมอร์ก่อนเลย
Spike down A.
มาแล้วหน้าบ้าน
One enemy remaining.
น่ากลัว
เอาไอ้เหี้ยผา โอเคเชิญสวัสดีครับผู้ผาครับ เอ โอเคเชิญสวัสดีครับผู้ผาครับ
I'm gonna pack.
ไอ้เก้เล่นเปล่า กูสามารถให้โอกาสมึงได้
มา ไหน
นั่นๆขอตานี่กัน
ได้
เอากลับมาไหม
ไม่กลับ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยกลับ
เอาไอ้เหี้ย
แม่ไม่ไปส่ง
แม่ไปไหนนะ
แม่ไม่ไปส่ง
ดี
โอเคเล่นต่อไหม ปืนอะไรแล้วพี่
วันดอล
แวนดอล
เป็นปืนตึงสุด ส่งแอคว่าตึงแต่งจริงตึงสุด เอ้า
เอา แต่เร็วจังวะไอ้เหี้ย
แม่เด็กอยู่ดี
เอา ไปมึงดูตัวเองเล่นไปเดี๋ยวกู นั่งเล่นให้ดู สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
Player standing.
อันนี้โจโคตรกาก
กูยังไม่ทันได้เล่นเลยเฮีย
ยางหยิบหนังยางให้หน่อย
ไหน
ไอ้ผามันทำยังไงให้ได้17วะ
ลงมาอยู่ลง
ฮะ
มันทำยังไงให้ได้17วะเนี่ย
มาเลย
ไม่เชื่อ
เอาโหดไง
ไม่
โอ้โห
เลยหอบอยู่
กูยืมหนังยางหน่อยดิ กูวางไว้ไหนก็ไม่รู้
ตอนนี้เล่นไงวะไม่รู้วิธีเล่น กูเล่นไม่เป็น
Please let me go มึงทำอะไรวะสระผมหรือย้อมผม
อ๋อเลเกอร์ตอนโควิด
โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
โคตรตึง
ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่มึงเนี่ย
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ยกูตายหานะแล้ว
One enemy remaining.
เฮ้ยโอ้โหอะไรกัน
Last player standing.
ผา ดูนะ นั่นแหละไอ้เฮีย โทษทีแบบน้อง ไลเกอร์เอาเปล่ากูให้โอกาส
เอาแป๊บนึง ตรงนี้
มาเอาปืนอะไร
อะไร
เอากูให้ปืนอันนี้กันไป
กูเองเอ้าไอ้เหี้ยกูจะซื้อปืนอะไร
ซื้อเป็นทันแล้วไอ้เหี้ยไปวิ่ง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 ตามเพื่อนไป ยิงยิงยิงเลยก็โอ้ดีมากดีมากเก่งสุดๆ ไปไปไป ยิงเลยยิงเลย ไปวางระเบิดไปวางระเบิด
วางเหี้ยไม่เอา
มีระเบิด ไม่มึงไปอยู่เพื่อนไปอยู่เพื่อน
ดิ
เนี่ยไปอยู่กับเพื่อนนี่ไปอยู่เพื่อนนะ
จะไปทำเหี้ยเลย
ไปอยู่กับเพื่อน
มึงจะเล่นหรือให้กูเล่นเนี่ยไอ้เหี้ย
เดินไปหาเพื่อนนะ
ไม่เอากูจะเล่นสไตล์กู
เนี่ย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 
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย อ้าวเห็นไหมชนะละไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรก็โอ้โหมึงโคตรโหดเลยว่ะเป็นไปได้ไงวะ
กูบอกแล้ว
ไปต่อแต่ก็
ทางไหนดีวะ ตรงไหน
ตามเพื่อนไป
อันนี้มันขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้งั้นก็ตามไป
มึงตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไปตลอดเวลา
ทำไมต้องตามเขาเราคนยาก
เพราะถ้ามึงตามบัณฑิตบัณฑิตจะพาไปหาผล
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าผลไปหาตามตามจะไปหากรรม
ไม่จำเป็น6 วิสุดท้าย
ทำไมไรก็ทำไมมึงต้องเก๊กวะ
เก๊กเหี้ยอะไร
ทำไมต้องเก๊กหน้ากล้อง
เก๊กเหี้ยถ้ากูจะยิงมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไปทางนี้ เป็นเหี้ย
เฮ้ยไลเกอร์เอาอีกแล้ว ไลเกอร์ไลเกอร์ตรงนั้นระวัง
หวยให้โดนยิงเลย ดูฟังเขาเล่นดีกว่า Sorry my friend อะไรวะนี่ Sorry my friend Sorry
Yes yes sorry sorry เนเกอร์เนเกอร์เนเกอร์ไลเกอร์เต้น
เดี๋ยวเราจะ
ลุกขึ้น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  ลูกพี่มาแล้วลูกพี่มาแล้ว
ลูกพี่
มันกากไอ้เก้
อีกตาคอยตา
มาดูกูเชิง
เรื่องเหี้ย
ดูเชิงของลูกพี่เลยไลเกอร์
เชิงมาก
พ่อผมตาย
โอ้ nice one nice one nice one 我去，我面
Die.
เย็ดโอ้โหหาตัวตึงว่ะ ขามันบ้าอะไรบ้างเดียวมัน
Spike down A. One enemy remaining.
มึงจะได้ยิงไหมเนี่ยขาไปเนี่ย
กูโหดเลยไอ้เหี้ย
เท่ เอาเรื่องว่ะ
แน่นอนอยู่แล้วตึงสุดละโอเมนโอเมนโอเมน Look at me okay okay yeah
ขามัน
Spike down B.
เอ้า อะไร
One enemy remaining.
เฮ้ย โอมินโอมินโอมิน
Spike planted.
มึงจะโดนจับไปทำเป็นมือขาไอ้สัส
Nice one, nice one.
แข่งกูหน้าพังอะไรนะ อะไรกัน กล้องกูหน้าพัง
น้องมึงพังอะ น้องมึงพัง
อะไรเมาแขนไม่ได้เหรอ
เป็นไรวะ
สายแม่งสั้นอ่ะ